พ่อ พ่อ เราก็กดปรับขัดข้าวก่อนนะ อะไรข้าวมันสะอาด เขาหนัก นี้ผมได้มาจัดส่งที่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณพ่อนะครับผมมา
ผมชื่อนายสมรูปแสนกล้าครับ อยู่บ้านห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คือผมได้สั่งซื้อเครื่อง สีข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ของบริษัทสามยอดมอเตอร์ครับ
ครับ
นี่เป็นเครื่องที่สองครับ ใช้ดีครับ
ครับ
มีคนมา
ใช้ดี
สีเยอะก็สีไม่ทันก็เลยต้องซื้ออีกเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งครับ มั่นใจครับเครื่องนี้ทนครับ แข็งแรงครับผมจึงเลือกซื้อเป็นครั้งที่สองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับแค่นี้ครับ
ก็ ผมก็ขอขอบคุณ คุณลูกค้าด้วยครับ ผมที่สั่งซื้อตัวเครื่องสีข้าวของเรานะครับที่ไว้ใจในตัวเครื่องสีข้าวทางสามยอดมอเตอร์ของเรานะครับ คุณพ่อครับผม
ครับครับครับขอบคุณ
วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ